สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ คลิปนี้พาเดินชม ภายในอู่ เรายังไปไม่ถึงเลยครับเสียท็อปไปแล้วนน นี่ โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เจอทีเด็ดข้างใน
ฮะ
เบรกกิฟฟี่เต็มลำเลยของพี่เล็กบางแพ คันนู้นนู่นนู่นนู่น เต็มลำเลย
คันไหน
พี่เดินไปซอยนี้มันจะช่างนั่งกินเบียร์อยู่อะ
ครับ
เบรกกิฟฟี่ 4-5 ถังเรียงกันเลย
โอ้โห
เข้าไปดู ตรงนู้นแหละเดินเข้าไปแอบซ้ายไป
อู้ S700 เทเลอร์ครับตัวนี้10 ล้อ
มีทั้งรถใหม่รถเชียงกงนะครับเข้ามา
โอ้โห เรียงคิวเลยครับ เป็น Hino FC 9J Euro T ครับ10 คัน Dominator ตัวนี้ โอ้เป็น Dominator ครับ นี่ ว้าย เขาให้แบตลูกใหญ่มาเลยนะนี่ ใช้แบตลูกใหญ่เลยครับ Dominator โอ้โห โทษครับครับครับ คอกเลดครับ ไปดูอีก อู่ช่างยุทธนะครับอยู่ที่ บางโพ นครปฐมนะครับ นี่ Dominator ตัวนี้กำลังขึ้นเลยขึ้นโครง คอกขึ้นคอกเลยขึ้นคอก ไม่ใช่โครงครับเลยน่าจะเป็นคอกนะครับเนี่ย โอ้ โห ตัวนี้เป็น8น็อตตัวนี่8น็อตครับ เบรกใหญ่แน่ครับ นี่ ระบบซิฟฟี่ครับ เล็กบางแพ โอ้โห โหดมากคันนี้ Dominator ล้วนๆเลย Dominator ดูครับ อู้นับได้10 กว่าคันอ่ะ โดมิเนเตอร์ล้วนๆครับ โอ้ สวัสดีครับโอ้เลิกงานยังครับนี่ ยังไม่เลิกงานเหรอ โอ้โห สงสัยทำโอครับ ฝั่งนี้ก็ถอนอยู่ โอ้ถอนอะไรครับตรงนี้เนาะถอนอะไร ตรงนี้ถอนอะไรครับนี่ แกเหนื่อยแกเหนื่อย อ๋อ สวัสดีทีมงาน ทีมงานอู่ช่างยุทธครับ โอ้โห <coughs> ไหนอยู่ตรงไหน ทิฟฟี่ทิฟฟี่ตรงไหนพี่ ได้ข่าวว่ามีอยู่แถวนี้ครับทิฟฟี่อ่ะ ไหนเนาะ หาไม่เจอ คันนี้ อู้ นี่เหรอ นี่เหรอ อู้ชุดนี้เท่าไหร่ เขาประกอบมาให้แล้วเราก็จับยกใส่ที่นี่ หรือว่าเขามาทำที่นี่ อ๋อ โอ้ตัวนี้เมกาครับ นี่ โอ้ โอ้ อู่นี้ใช้ทิฟฟี่แบบนี้ทุกคันเลยครับดิ ดูครับ ช่างเล็กบางแพ 089 221 5288 ป๊าดไหม สุดยอดเลยครับ นี่ต้องดูคันนี้ครับ เด็ดมาก โอ้ หล่อมากครับ นี่ครับชุดหม้อลมเขาไว้อยู่นี่ครับอยู่ข้างใน2ตัว สุดยอด เป็นระเบียบดีมากครับสวยงามด้วยนะครับ เอา มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ โอ้โห อู่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มีพื้นที่เยอะมากครับ มีเวลาน้อยครับ เพราะว่า ต้องรีบกลับแล้วนะครับ โอ้โหดูคันนี้ครับ โอ้โห คือ ที่นี่น่าจะต่อแค่รถคอกใช่ไหม สีนี้สวยมากเลยอ่ะ ดูครับ สีสวยจัดเลยครับ โอ้ตัวนี้วิกเตอร์ ชัยรัชการ ช่างยังไม่เลิกงานนะครับน่าจะทำโอทีทำโอเหรอ
อ๋อ นี่ครับโอ้
ทำโอ
รถจะออก
อ๋อคันนี้จะออกแล้ว
ได้แล้วคราวนี้เราเป็นแผนกกันชนไง
อ๋อมีเป็นแผนกเลยแผนกใครแผนกมัน
ฮะ ใช่ครับ
อันนี้แผนกใส่กันชน
ใช่ครับ อ๋อ ก็จะมีเป็นแผนกเขา
กันชนนี่สร้างที่นี่เลยเหรอ
มันไม่มีพื้นที่ผมต้องไปทำที่บ้านแล้วก็เอามาใส่
อ๋อพวกปักบุตรปักอะไรนี่นะ
ได้ครับ
ทำอยู่บ้าน แล้วก็มาติดตั้งอยู่นี่ โอ้ อย่างชุดนี้เท่าไหร่ครับถ้าสั่ง
ค่าชุบอะเข้าใจเราเอาไปทิ้งไว้ร้านเนี่ยแล้วร้านก็จะต้องบิลที่นี่
ครับ
เราไม่สามารถระบุว่าค่าชุบเท่าไหร่
อ๋อครับผม
ครับค่าชุบต้องคิดแค่ว่าค่าแรงไม่ใช่อย่างเดียวเข้า แล้วพวกค่าชุบที่เข้าไปจ่ายกันเอาเอง
ครับ
อย่างเช่นเนี่ยพวกตะแกรงเงี้ยเขาจะซื้อมาให้เราเราก็ไม่รู้ว่ารวมทั้งตัวแล้วเท่าไหร่
ครับ
ยกเว้นเราไปถามร้านอะไรว่าไอ้นี่เท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าตีเป็นค่าแรงเราก็ตีเป็นค่าแรง
อู่นี้เขาต่อแต่รถแบบนี้ใช่ไหม
ผมก็ต่อ
พวก พวกดำพวกอะไรต่อไหม ต่อดำด้วย
ใช่ครับก็มีดำมีหกล้อดำ10 ล้อ ก็มีคันนู้นก็เป็นดำ
อ๋อ ผมนึกว่ารถคอกธรรมดา เป็นพวกนี้เป็นดำยกได้เนาะ
คันนี้ คันนี้ไม่ยกไปได้มีคันนู้นยกได้
นู่นนะ
แล้วก็หกล้อคันไหน มันจะมีคันนู้นที่ยกได้
สีก็ทำอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ แผนกสีหรือเปล่าตรงนี้ โอ้ฝั่งนี้แผนกสี เอ้า แผนกไฟก็มาครับนู่น เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ แผนกต่อไฟ นี่ ผมเจอสีที่แบบว่า น่าจะถูกใจเลยแหละนี่ครับ ดูครับ สีทองหรือเปล่าเนี่ยดู เหมือนสีทองมีเกล็ดอ่ะเนี่ยดูครับ เนี่ย ดูครับ สวยมากเดี๋ยวพาไปดูสีหัวหน่อย อู้ สวยมากครับ ดู เกล็ดวิบวับวิบวับเลยครับคันนี้ สุดจัดครับสุดจัดครับ ดูครับ แจ๋วเลยสีนี้ เจ้าน้องใหม่นี่สีนี้ดีไหมครับเพื่อนๆครับ ทองประกายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับนี่ โอ้โหดูครับ มา ทองประกายหรือเปล่า ประกายวิบวับวิบวับเลยครับ เจอสีแปลกๆครับนี่ครับ ประกายเยอะมาก ดูครับ อุ้ย ระยิบระยับเลยครับ แพงไหมสีแบบนี้S700 ครับตัวนี้ หาดูยากมากสีแบบนี้ครับ น่าจะแพงเหมือนกันนะ ก็คลิปนี้ต้อง bye bye กับคันนี้แล้วครับ S700 เอาละครับก็ bye bye ครับ คลิปนี้ ต้องหมดเงินเท่าไหร่เนาะถึงจะได้ของสวยๆงามๆนะครับ